สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับก็พบกับครูสุวิทย์นาคเกษมนะครับแล้วก็ผมอาจารย์ทัศน์นะครับ
ครับ
ก็ มาเจอกันนะครับ
วัน ครับทุกวัน
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องดวง
ครับ
นะครับซึ่งเป็นรายการที่เรา ผลิตขึ้นมาโด
ครับ
ยสำนัก สถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหราฮะ
ครับ
ในช่องตักศิลาโหราแชนแนลนะครับซึ่งช่องนี้เราก็เปิดมาตั้งแต่เดือนตุลาคม
ครับ ครับ
นะเราก็เปิดมาเรื่อย
ปีที่แล้วนะครับ
นะปีแล้ว คือตรงเนี้ยเราก็จะมาตรวจดวงรายวัน
ครับ
กันนะตรวจดวงฤกษ์ประจำวัน วันนี้เป็นวันที่ 5 เมษายน
ครับ
ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น1ค่ำเดือน 5เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย
ครับ ครับ
นะครับ
เปลี่ยนนักษัตริย์แล้วครับ
เปลี่ยนนักษัตริย์แล้ว
ครับ
จากปีจอ หมาไปหมูมา
ครับ
นะฮะอะไรหมูหมูจะได้เข้าไปสู่วิถีชีวิตของท่านหากินได้อย่างหมูหมู
ครับ ครับ
คล่องตัวครูสุวิทย์ก็จะได้หากินอย่างหมูหมู
ครับ
นะ วันนี้เป็นวันสำคัญที่มีประวัติศาสตร์
ครับ
ที่ต้องมาเล่าสู่กันฟังนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายที่ติดตามเราอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่า ทำไม ถึงประกาศ ให้วันขึ้น1ค่ำเดือน 5เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย
ครับ
ท่านผู้ใดเป็นผู้ประกาศ
ครับ
ประกาศเมื่อวันอะไรวันที่เท่าไหร่
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นวิชาที่ ก็มีคนรู้เยอะแต่ว่าก็มาถ่ายทอดกันให้รู้ไว้ว่า
บางทีคนรุ่นใหม่ๆก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ไม่เข้าใจนะฮะ เนี่ยเป็นวันเปลี่ยนนักษัตริย์
ครับ
นะครับ วันขึ้น1ค่ำเดือน 5เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนั้นได้ถูกประกาศขึ้นเมื่อวันที่ 7 เมษายน
ครับ
พุทธศักราช 1904 มีจารึกไว้ในแผ่นศิลาจารึก
อืม ครับ
แผ่นที่ 4 นะครับ แผ่นที่ 2 และแผ่นที่ 4 ผู้ที่ประกาศก็คือ สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช
ครับ
ลิไทย
ครับ
นะครับคือหรือพระร่วง
ครับพระร่วง
ที่ทรง ภูมิปัญญาเป็นอาจารย์โหรใหญ่ ที่นำวิชาโหราศาสตร์มาเผยแพร่มาจนสืบทอดและปัจจุบันนี้
ครับ
เป็นผู้ที่ ไปเรียน โหราศาสตร์มาแล้วเขียนไว้เป็นภาษาบาลี
ครับ
นะในคัมภีร์ที่ชื่อว่า คัมภีร์จักรีปณีนะครับ
อืมครับ
เป็นภาษาบาลี
ครับ
ต่อมาก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆนะลดหายลงตกหล่นไปบ้างก็ประเทศไทยเราเนี่ยมันก็มีภาวะสงครามอยู่เรื่อยไม่รบกับใครไม่รบกับต่างชาติก็รบกันเองเนี่ยแย่งกันเนี่ยนะก็หายกันไปหมดอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มี ต่อมาเนี่ย มาถึงกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
สมเด็จเจ้าฟ้าสัมพันธวงศ์ กรมหลวงพิทักษ์มนตรีก็ได้นำวิชานี้ มาแปลจากภาษาบาลีมาแปลเป็นภาษาไทยภาษาสยามเนี่ย
ครับ
มาแปลเป็นภาษาสยาม ก็ เขียนเป็นร้อยแก้วเขียนเป็นกลอน
ครับ เป็นก่อน
ไม่ใช่เป็นกลอนก็เรียกเป็นพวกคือท่านเขียนไว้หลายอย่างทั้งเป็นพวกฉบังต่างๆนะ
อ๋อ
วสันติโลกก็รู้สึกว่าจะเป็นวสันติโลกมาเยอะ
เป็นกาบโครงกร
คงฉันกับกลอนนี่แหละเป็นฉัน
ต่างๆนะครับ ครับ
เนี่ยฉัน วสันตดิโลกคำฉัน
ครับ ครับ
ท่านก็เขียนออกมาในลักษณะอย่างนี้นะเราก็ได้อ่านเข้าใจบ้างไม่เข้าใจเพราะภาษาสมัยนู้นน่ะ
ครับ
เรา
หลักการแปลของเขาก็จะเป็นที่เข้าใจของเขาตอนนั้นตรงนั้นนะครับการพอมาเป็นของเราปุ๊บเริ่มจะงง
นะฮะ ครับ
<laughs> ครับ
คือตรงนี้ท่านอาจารย์พันเอกประพิษสุทธบุตรท่านก็ได้กรุณาแปล
ครับ แปลให้อีก
กลองมาอีกคือมาเป็นร้อยกลอง
ให้เป็น ครับ
เขียนให้อ่านง่ายขึ้น
แล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้นครับ
ได้ง่ายขึ้นนะฮะแต่ทีนี้ ภาษาท่านก็ถ้าจะอยู่ป่านนี้ก็ร้อยอยู่
<laughs> ครับ
นะ คือท่านก็เขียน ภาษาทันสมัยของท่านนั่นแหละ
ครับในสมัยยุคนั้นนะครับก็คือนับว่าทันสมัยแล้วนะครับ
นะยุคนั้นเนี่ยแต่เราอ่านก็เวียนหัวอยู่ดีก็ต้องแปลไทยเป็นไทยอยู่ดี
<laughs> ครับ
นะตรงนั้นน่ะคือตรงนี้เรามาบอกว่าที่มาของ
ครับ
เนี่ยวันนี้ในวันศุกร์เนี่ย จึงเป็นวันที่ สำคัญ
ครับ
นะวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะ
ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยด้วยครับ
ก็ เป็นวันปีใหม่ของไทยนะวันขึ้นหนึ่งค่ำ ของวันศุกร์เนี่ย
ครับ
มีความหมายนะครับ
ครับผม
มีความหมาย เป็นวันแห่งความสำเร็จ
ครับ
เรียกว่าวันอมฤตโชค
อืมครับ
นะครับ วันแห่งความสำเร็จ สำเร็จอย่างง่ายๆ
ครับ
อะไรมาสำเร็จหมดเราอะไรสำเร็จหมด
ก็เข้ากับปีด้วยหมูหมูเลยสำเร็จแบบหมูหมูเลยครับ
หมูหมูเลยอย่างเงี้ย เนี่ยวันนี้ใครคนวันศุกร์เนี่ยแหมต้องสำเร็จแล้ว
ครับ
สงสัยเราจะสำเร็จเรื่องอะไรมั้ง
<laughs>
นะฮะ
ครับ
เราก็มาดู ตรงเนี้ย เป็นวันเมื่อเป็นวันอมฤตโชคเนี่ย
สำเร็จโชคครับ
จึงให้โลกให้เลิกได้โดยสมบูรณ์ทุกประการ
โอ้โหได้หมดเลยใครจะทำอะไรได้หมด
ใครจะทำอะไรก็ทำเลยนะ
ครับ
เนี่ยวันนี้ขึ้นปีใหม่เนี่ย ทำไปเลย
จะขึ้นบ้านใหม่บวชลูกชาย
อะไรก็ จะทำ
แต่งงานนะครับลงเสาเข็มได้หมด
อะไรอะไร ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกประการโดยทั้งปวง
ครับถอย
สำเร็จหมด
รถใหม่ถอยเลื่อยใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่อะไรได้หมดนะครับ
คืออย่างดีนะวันศุกร์หนึ่งค่ำเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะข้างขึ้นข้างแรมเนี่ย
ครับ
สำหรับวันศุกร์เนี่ยดีหมด
ครับ ถ้าเป็นวันศุกร์ด้วย
ถ้าเป็นศุกร์นะยกเว้นนะ
นะครับ ครับ
คืออย่างให้เลิกเนี่ยวันหนึ่งค่ำเนี่ยก็ให้ได้แต่ถ้าเป็นวันอื่น
ครับ
เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าให้รอไว้ข้างขึ้น
อ๋อ
ถ้าเป็นข้างแรมนี่เอ้ยอย่าเพิ่ง
ก็รอ ก็ต้องรอข้างขึ้นเลยครับ
คือถ้าไปรอให้ขึ้นหนึ่งค่ำแต่ถ้าเราวันศุกร์นี่ทั้งขึ้นทั้งแรมได้หมดเลย
อ๋อเป็นวันที่พิเศษจริงๆครับ
พี่จริงนะครับสำหรับวันศุกร์เท่านั้นฮะตรงนี้
ครับ
เรามาดูตำแหน่งดาวต่างๆในวันนี้
ครับ
ดาวจันทร์เนี่ย ดาวจันทร์นี่เป็นตัวสำคัญ
ครับ
ในวันนั้นเองดาวจันทร์ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนแล้ว
อ๋อครับ
ไปอยู่ในเรวดีนักษัตรที่27 นักษัตรสุดท้าย
ครับ อ๋อเป็นนวางลูกสุดท้ายเลยนะครับ
เป็นเรวดีนักษัตรที่27เป็นสมโนแห่งฤกษ์
ครับ ครับ
และตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ในจุดที่ดีนะฮะ
ครับ
อยู่จุดที่ดีมากนะครับ
ครับ
คือพูดง่ายว่า จะให้ลงให้เลิกอะไรตรงนี้ใส่ไปเลยเต็มที่เต็มชุดเต็มแม็กเลย สุดยอดเลยแหละ
<laughs> ครับ
จะว่าจะทำอะไรสำเร็จหมด
ครับ
นะฮะผมไม่บอกแล้วแต่ผมรู้ตรงนี้มันสำเร็จแล้ว
อืม ครับ
นะฮะอย่างนี้นะฮะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเรานะฮะ
ครับ
ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราวันนี้ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับว่า นอกจากผมจะสอนวิชาโหราศาสตร์ไทย
ครับ
ประยุกต์แล้วสอน สัตตเลขานุเคราะห์แล้วยังสอนวิชาที่รวบรวมเอาศาสตร์แห่งโหรทั้งหลาย
ครับ
มาในการคัดกรองดาวมาเป็นตัวเลข
ครับ
ให้ชื่อว่าวิชาดวงดาราพารวยนะครับเป็นวิชาของผม
คือ ครับ ครับคัดกรองตัวเลขสวยๆนะครับมาไว้ใช้ดูนะครับว่าจะ
คือท่านผู้ชมท่านใด
ทำให้โชคยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่จะมาเรียนก็ติดต่อมาได้นะ
ครับ ครับที่ 0923132723 นะครับก็อาจารย์สุวิทย์ก็จะเริ่มสอน
จะสอนในวันอาทิตย์
ครับก็ช่วงเช้าๆนะครับช่วง 9 โมง 10 โมงนะครับจนถึงก็ถึงเย็นเลยนะครับ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้า ถึงเย็นเลย
ครับถึงเย็นเลยเอากันให้เอาให้เป็นกันไปเลยครับ
17 นาฬิกา คือวันเดียวจบเลย
ครับให้
คือเป็นการที่เอา สุดยอดวิชาทั้งนั้นนะอย่างโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเอาระดับให้เลิกได้แล้วมาสอนเคล็ดเลย
ครับ
นะส่วน
ก็เหมือนกับว่าเรียนรัดเลยครับง่ายๆครับ
เรียนรัดเลย
สอนกันเรียนรัดให้เลย
คุณโตแล้วเรียนรัดเลยคุณจะเรียนให้รู้ได้ภายในเวลา1 วันเนี่ยนะ
ครับ
5-6 ชั่วโมงเนี่ย
ก็สามารถคัดกรองดาวได้นะครับ
รู้วิชาต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด4 วิชากับ1สูตร
ครับ
แล้วหา
ตัวเลข
ตัวเลขประจำวันได้
ครับตัวเลขที่ว่า
ตัวเลขดาวประจำวัน
ให้โชคให้ลาภอาจารย์
ดาวประจำวันหาได้เลยนะฮะอย่างนี้เรากล้าพูด
ครับ แล้วอาจารย์สุวิทย์บอกว่าหาได้ทุก15 นาทีด้วยนะครับ
เรามาคัดกรองได้ทุก5 นาทีเราเบรกได้ทุก5
ครับ
นาที
ครับ
เรามีตัวจัดสรรมีตัวเลือกมีตัวกระทบแล้วเมื่อไหร่ตรงไหน
เวลาไหน
อะไรอะไร
ครับ
เวลาอะไรดาวอะไรจะมาแสดงผล
ครับตัวเลขไหนจะดีให้โชคนะครับ
ดาวอะไรจะมี จะแผ่เขตอำนาจออกมาครอบคลุมโลกทั้งโลก
ครับ
แล้วก็ ตัวเลขดาวตรงนั้นมันก็จะไปทั่วโลก
ครับ
นั่นท่านที่นิยมลอตโต้ต่างประเทศก็ว่าไปเลย
ครับ
ท่านเรียนรู้นี้ไปสบายเลย
ครับก็หลายๆท่านหลายๆคนที่เรียนไปก็
ประสบความสำเร็จกัน
ครับก็ได้โชคได้ลาภกันไปครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ประมาณนี้นะฮะแต่วันนี้เราพูดเยอะๆหน่อยเพราะว่าแหมเป็นวันดี
ครับ วันดีมากครับ
วันขึ้นปีใหม่ของไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ของเราสองคนขอกราบลาไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบลาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ